ทุกคนเคยประสบปัญหาแบบนี้กันไหมคะ วางแผนจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนอย่างดี แต่กลับต้องมาสะดุดเรื่องโต๊ะ โทรไปสายก็ไม่ว่าง พอไปถึงหน้าร้าน โต๊ะที่อยากได้ก็เต็มซะแล้ว ปัญหาคลาสสิกที่ทำลายความสนุกของเรามานักต่อนัก จะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถเห็นโต๊ะทุกตัวในร้านได้ก่อนใคร และจองตำแหน่งที่ดีที่สุดได้ด้วยปลายนิ้ว วันนี้ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปค่ะ โดยเราขอแนะนำ Enter Seat Application ที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การจองโต๊ะในสถานบันเทิงของคุณไปตลอดกาล การเริ่มต้นใช้งานก็ง่ายนิดเดียวค่ะ คุณสามารถสมัครสมาชิกใหม่ได้อย่างรวดเร็ว หรือเพื่อความสะดวกสบายยิ่งขึ้น ก็สามารถล็อกอินผ่านบัญชีโซเชียลมีเดียของคุณได้ทันที เมื่อล็อกอินแล้วโลกแห่งความบันเทิงก็พร้อมอยู่ในมือของคุณค่ะ และนี่คือความพิเศษที่ทำให้เราแตกต่าง หัวใจของ Enter Seat คือ Live Table Map หรือแผนผังโต๊ะแบบเรียลไทม์ คุณจะได้เห็นภาพรวมของโต๊ะทั้งหมดในร้าน เหมือนไปยืนดูด้วยตัวเอง โต๊ะไหนยังว่างก็จะแสดงเลขโต๊ะอยู่ ส่วนโต๊ะที่ถูกจองไปแล้วก็จะขึ้นว่าจองแล้ว อัปเดตสดๆวิต่อวินาที ไม่ต้องเดา ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องโทรไปถามให้วุ่นวายอีกต่อไป คุณคือคนเลือกโต๊ะที่ดีที่สุดด้วยตัวเอง
เราออกแบบให้ใช้งานง่ายที่สุด เมื่อคุณเปิดแอปเข้ามาจะเจอกับหน้าแผนผังโต๊ะสำหรับการจองโต๊ะได้ทันที โดยไม่ต้องคลิกหลายขั้นตอนให้ยุ่งยาก ขั้นตอนการจองมีเพียงไม่กี่คลิก โดยแตะโต๊ะที่ว่างจากแผนผังได้เลย จากนั้นกดยืนยันการจอง แล้วจะแสดงหน้าข้อมูลการจอง ให้ใส่ชื่อ เบอร์โทรของผู้จอง และเลือกวิธีการชำระเงิน โดยสามารถชำระผ่าน QR Code ได้ เพียงเท่านี้การจองของคุณก็เสร็จสมบูรณ์ และข้อมูลการจองทั้งหมดจะไปปรากฏที่หน้า Ticket เพื่อใช้เป็นหลักฐานยืนยันกับทางร้านได้ทันที ง่าย สะดวก และรวดเร็ว จบในแอปเดียว Enter Seat ไม่ใช่แค่แอปจองโต๊ะ แต่คือผู้ช่วยที่มอบความสะดวกสบายสูงสุด ให้คุณวางแผนปาร์ตี้ได้อย่างมั่นใจ ขณะเดียวกันก็ช่วยให้ร้านค้าบริหารจัดการโต๊ะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความผิดพลาด และยกระดับการบริการให้เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น